ตั้งแต่เกิดและโตมา เราพบเจอผู้คน ได้ยินเรื่องราวหลากหลายมาก็เยอะ แต่ต้องยอมรับว่าเราไม่เคยเจอคนที่คบหาและยังไปกอดกอดคนที่จาบจ้วงด่าทอบุพการี เช่นผู้หญิงคนนี้มาก่อน บอกเลยว่าอุบาทว์มาก เนรคุณครบทุกมิติ เหี้ยใส่ได้ทุกคนจริงๆ บุญคุณที่พ่อแม่เลี้ยงดูจนมีผัวได้ ไม่มีส่วนไหนของจิตใต้สำนึกสะกิดบ้างเลยหรือคะ ว่านั่นคือพ่อแม่ อย่าบอกนะว่าโตด้วยตัวเองก็ตอแหลแล้วล่ะค่ะ เกิดมานุชล้างตูดเองได้เลยหรือคะ 2 ขวบใครป้อนข้าวคะ อย่าบอกนะว่ากรีดยางเลี้ยงตัวเอง หรือ 15-16 ใครให้เงินไปโรงเรียนคะ หรือนุชไปพลีกามให้ใครใต้สะพานแลกเงินไปโรงเรียนหรือคะ ซึ่งที่ว่ามาก็มีแต่พ่อแม่ทั้งนั้นที่ทำให้นุช อียานมันอยู่ส่วนไหนของชีวิตมึงคะนุช สันดานกับหน้าตาไม่ต้องไปทางเดียวกันก็ได้นะคะ ให้อุบาทว์แต่หน้า พอสันดานไม่ต้องค่ะ อีคนเนรคุณ ส่วนอียานอาจจมตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง คำที่พร่ำพูดบอกว่าอีฉันคนตรงนะคะ มันยังไม่เคยส่องกระจกดูหนังหน้าและสันดานตัวเองเลย ว่าคนตรงๆมากับคนหยาบคายนิสัยต่ำตมมันคนละอย่าง ถ้าถึงขนาดลามปามบุพการีคนอื่นหรือเพื่อนได้ มันก็บ่งบอกถึงตัวตนคนคนนั้นได้แล้วจริงไหมคะ
โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับ มันเริ่มต้นจากการดูแลเอาใจใส่ของเราเองค่ะ ความรักของเราที่ให้เขาตั้งแต่แรกอะเขาก็จะตอบแทนเราเองค่ะ คุณเชื่อเหมือนฉันไหม ฉันไม่ได้คลอดลูกออกมาหลายๆคนเพื่อที่จะต้องการอยากมีทาสไว้ใช้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนมีลูกด้วยเหตุผลอะไร แต่แม่สามีลูกเพราะว่าอยากมีนะ ตุ๊กตายิ้มไม่ได้หัวเราะไม่ได้ แต่ลูกคือยิ้มได้หัวเราะได้เติบโตได้ พูดคุยตอบโต้กับเราได้นะ ลูกคือของขวัญ ลูกคือสิ่งที่ดี เราส่งเขาเรียนหนังสือเราดูแลเขา เขาคุยกับเรา เขาเป็นเพื่อนเรา เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แม่สาไม่เคยคิดว่าลูกจะต้องมาเป็น เราจะต้องมาเป็นภาระให้เขา เราอยากมีเขาอะ เราให้เขาเกิดมาเพราะว่าเราอยากมี เราอยากมีลูกค่ะ ไม่ใช่เราอยากมีทาส ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะ เราตั้งใจมี ไม่ได้มีเพราะว่าพลาดพลั้ง ไม่ได้มีเพราะว่าเราไม่พร้อมแต่มี
แต่ตอนนี้มีการเอามาบอกว่าสาวิตรีมากอดกอดอียานด่ายายสมควรอีแก่อีตอแหล แล้วมันจริงไหมล่ะคะ มันจริงไหม
มีทั้งพี่มีทั้งเงินแล้วกล้าเม้นอีกด้วย หนูเลยแบบอุ้ยชอบใจชอบใจตบมือให้พี่เลยพี่เก่งเก่งเก่งพี่นี่นะไม่ใช่รวยธรรมดารวยมาก รวยมากมากมากเลย พี่นี่เก่งเลยพี่นะคนรวยปกตินี่ไม่เคยกล้าเม้นแบบพี่เลย เออ คนรวยในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่หนูเห็นมาคดีน้องชมพู่ไม่มีใครเจ๋งเท่าพี่เลย รวยมาก เม้นของพี่นี่นะสกัดคนทั้งในห้องไลฟ์ประยานเลยในห้องไลฟ์แม่ยานนี่เงียบกริบไม่มีใครสู้พี่เลยพี่เห็นไหมพี่กล้าเม้นแบบว่าปกป้องแม่แหลมอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะใครจะมาฟ้องแม่แหลม ฉันมีเงินจ้างทนายอุ้ยเกิดมาเจ้านัทยังไม่เคยปกป้องแม่ขนาดนี้เลย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากเลยพี่เป็นแม่นอกไส้แม่แหลมด้วยไหมเห็นไหมแม่ยานปกป้องดำแจ๊ะ ใครจะมาจัดการสาวิตรียานขอเอาชีวิตเข้าไปแลกอุ้ยนี่ก็แม่นะนี่ก็เหมือนแม่เหมือนกันพี่จิ๊บเหมือนแม่แม่แหลมเลย ฟังแล้วฟินฟังแล้วซึ้ง
ตากับยายนอกจากจะไม่ห้ามไม่ปรามไม่ไหลแล้วยังส่งเสริมด้วยการส่งข้อมูลอะไรพวกนี้ให้ไหลเอาออกมาพามทั้งๆที่ไหลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยคิดดูนะ อันนี้หนูขอพูดถึงพ่อถึงแม่เลยนะหนูบอกเลยหนูน้อยใจตามหนูน้อยใจจริงๆเสียใจจริงๆ หนูไม่เคยแรดขนาดนั้นอ่ะ พี่อะไรนะ SKG นะ แล้วที่ออกเรือนไปกับอนามัยอ่ะคิดดูว่าครอบครัวหนูเลวขนาดไหน ไม่อยากจะพูดเลย ครอบครัวเป็นอย่างนี้ไงถึงยอมออกเรือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่ เราเองก็ยังไม่ได้ไต่ตอง
ดิฉันมั่นใจว่าไม่ได้ด่าอีเหี้ยสมควรอีสัตว์สมควรอีสารเลวสมควรอีชิบหายสมควรดิฉันไม่ได้ด่านะคะแต่ดิฉันด่าผู้หญิงแก่คนหนึ่งอีชาติชั่วอีสารเลวอี ไม่รู้จะเรียกอะไรดีอีเดรัจฉาน อีผู้หญิงแก่ๆที่ไปข่มขู่คุณยายกองดิฉันด่าคนนั้นค่ะถ้าคุณบอกว่าดิฉันด่ายายสมควรแปลว่าพวกคุณยอมรับว่าคนที่ไปข่มขู่คุณยายกองคือยายสมควรสิคะ
แล้วจบไปนะคะเรื่องลาเต้นะคุณจะจบไม่จบแม่สาไม่สนใจนะคะแต่แม่สาจบนะคะพูดเพียงเท่านี้แม่ยานเป็นแม่นอกไส้อีกุลาอีสายวิตีอีกล้วยอีคนเนี้ยค่ะนะ บุหลันบาลสีเป็นแม่นอกไส้อีกล้วยค่ะคุณก้าวร้าวเกินไปนะคะฉันเกินจะทนนั่งดูนั่งมองฉันเป็นลูกนอกไส้เขาที่เขาปกป้องฉันมานานนะไม่ว่าจะเกิดดราม่าใครด่าอีกุลาใครอะไรนะคะแม่กูแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เราไม่มีอะไรที่มากมายให้กันหรอกค่ะ แต่ฉันก็เกินที่จะทนฟังอะนะคะทุกคำหยาบคายที่คุณพูดอะฉันไม่สามารถที่จะหยาบคายได้เท่าคุณหรอก
มึงพูดไปเรื่อยความรู้มึงก็ไม่มีโคตรพ่อโคตรแม่มึงอายคนไหมมึงถูกพี่สาวมึงเนี่ยนะ จะว่ายังไงก็ตามทีเขาในทะเบียนราษฎร์อะไรทั้งหลายเขามีศักดิ์เป็นพี่สาวมึงมึงโดนพี่สาวมึงฟ้อง2คดีมึงฟ้องพี่สาวมึง1คดีคดีที่ฟ้องพี่สาวมึงมึงก็แพ้คดีที่โดนพี่สาวฟ้องมึงก็แพ้ มึงแพ้ราบคาบอย่างเงี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอายคนหรือเปล่า หมู่บ้านมึงต้องมีใครมีหมายศาลมาต้องเอาประกาศมาอย่างนี้จับเหรอจริงไหมกูจะอะไรมึงหัดคิดบ้าง ถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงก่อนว่าอายไหมที่มึงโดนอยู่เนี่ยที่มึงพูดที่มึงทำอยู่เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอายไหมไอ้ไหล แม่มึงรับหมายให้มึงมากี่หมายแล้วกูก็เห็นรอยหน้ารอยตาจัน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 อยู่ได้ไม่เห็นแกอายตรงไหนเลยแม่มึงอะ
ต่อไปนี้จะไม่เป็นไร
พี่สมศักดิ์สวัสดีค่ะ อดีตครับ ใช่พี่มันเป็นแค่อดีตแหละ แต่ต่อไปนี้หนูจะไม่เป็นไร หนูเชื่อ
แล้วบอกนะ ถ้ามึงบอกคนอื่นว่าเห็นไหมอีนี่มันจ้องทำลายยายสมควร แล้วลองคิดดูนะคะว่าสมมติว่ามดลูกผู้หญิงแม่คนหนึ่งเนี่ย เป็นเหมือนโรงงานผลิตสินค้า ถ้าโรงงานผลิตสินค้าสินค้าที่ผลิตมานั้นเป็นของเลวร้าย เป็นของไม่ได้มาตรฐาน เป็นของชั้นต่ำ เป็นของสารเลว เป็นของสถุน เป็นของที่ใครเอาไปใช้เอาไปกินแล้วก็จะกลายเป็นพิษเป็นภัย เป็นเรียกว่าเป็นของไม่ดีว่างั้นเถอะ เราควรจะปิดโรงงานนั้นไหมคะ โรงงานนั้นเป็นคนถูกปิดใช่ไหมคะถ้ามันผลิตของชั้นต่ำ ผู้หญิงก็เหมือนโรงงานผลิตลูกนั่นแหละค่ะมดลูกผู้หญิงอย่างนั้น ถ้ามดลูกผลิตได้แต่ลูกชั้นต่ำ เราก็ควรจะปิดมดลูกปิดโรงงานดีไหมคะเราควรจะต้องทำลายโรงงานนั้นไหมคะอย่าปล่อยให้ผลิตอะไรชั้นต่ำสถุนเป็นกาลกินี ให้สังคมต้องแปดเปื้อนอีกเลย ดิฉันเปรียบเทียบนี่เห็นภาพชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ เพราะดูลูกของยายสมควรแต่ละคนสิ ดูอีต่ายสิ ดูไอ้ไหลสิดูอีเถิกสิ อีเถิกที่ด่าแม่ว่าสถุน ไอ้ไหลที่อัดคลิปพ่อกับแม่ตบตีกันแล้วก็เอามาลงหายอดวิว อีตุ๋ยที่ จะไปเฝ้าพ่อต้องไปขอเงินค่าน้ำมันแม่แล้วก็ไปหลอกเอาเงินค่าน้ำมันจากพ่อด้วย แบบนี้เหรอคะลูกแบบนี้เหรอคะออกมาจากโรงงานที่ดีออกมาจากโรงงานนรกนรกเราไม่ว่าที่เห็นจะมีดีหน่อยก็จะมีสาวิตรีกับน้องคนเล็ก ที่เหลือที่ออกมาจากโรงงานนี้ดูมันนรกจกกระเปรตทั้งนั้น โรงงานนรกนรกอย่างนี้เราควรจะทำลายไหมคะ ทุกคนลองไปคิดดูค่ะ ลองไปคิดดูสิ่งในสิ่งที่ดิฉันพูดใครจะรับเอาไปว่าตัวเองเป็นโรงงานนรกเป็นมดลูกนรกนรกผลิตได้แต่ลูกต่ำๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ลูกชายขุดต่ำจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกถ้าโรงงานมันนรกผิดผลิตได้แต่ตุ๊กตานรกนรกแบบเนี้ย เอาระเบิดแยงโรงงานซะดีกว่าค่ะบอกตรงๆเอาระเบิดแยงรูโรงงานซะดีกว่าค่ะ